สวัสดีครับ ตอนเช้าๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ทีมงานทองแท้ได้มาส่งสับปะรดที่วังช้างเมืองกาญนะครับผม มหาวังนะครับ มหาวังนะครับ มหาวังอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่อำเภอไทรโยคนะครับผม ปางช้างมหาวังนะครับ มาดูพามาชมช้างหลายๆเชือกครับ กับปางช้างมหาวังนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมและสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานพลายทองแท้ช้างบ้านทุ่งนะครับ แต่เราจะถ่ายปางช้างมหาวังให้ชมนะครับ ครับมาดูต่อนะครับ ตอนนี้รถเรากำลังลงสับปะรดนะครับ เพราะว่าทีมงานของปางช้างมหาวังกำลังจะลงสับปะรดให้นะครับ เกือบหมดแล้วนะครับผม เกือบหมดแล้ว
นี่ไอ้สยาม
โอ้อันนี้พลายสยามนะครับ พลายสยามนะครับ มาชมต่อนะครับ อันนี้พลายสยามหนุ่มหล่อนะครับ
อันนู้นเจ้าน้อย
ทางนู้นเป็นพลายเจ้าน้อยนะครับทางนี้พลายสยามนะครับ ช้างสวยน่าจะเป็นช้างของเสียอ้อมนะครับ ช้างตัวนี้ ปลาอ้อมนะครับ อยู่ที่นี่มีประมาณกี่เชือกครับพี่
3ค่ะ30ค่ะ
ประมาณ30เชือกนะครับ ปางช้างมหาวังนะครับผม ช้างมหาวังโอ้หนุ่มหล่อมากเลยนะครับ ตัวนี้สวยครับ หน้าตาอย่างนี้น่าจะเป็นลูกของเสกนะครับ ครับดูนะครับทำเลที่นี่นะครับปลูกช้างโรงช้าง
กี่ตันนะฮะ
ครับ
บรรทุกมากี่ตัน
8 ตันกว่านะครับ สับปะรดอยู่บนรถประมาณ8 ตันกว่า 8-9 ตัน อันนี้พลายโพแก้วนะครับ เป็นช้างสุรินทร์ของเราเองนะครับ ช้างนายกสมโรจน์นะครับผม โอ้งาสวยนะครับ อายุก็ประมาณ50 ปีน่าจะได้แล้วครับผม ช้างรุ่นนี้ ดูนะครับโรงช้างนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กับท่านผู้ชมและ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เราจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ่ายให้ชมไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ เราจะถ่ายลงให้ทุกคนได้ยินได้เห็นได้ชมนะครับ ดูนะครับทางนู้นเป็นเขานะครับ เขาก้อนใหญ่นะครับทำเลตรงนี้สวยดีนะครับผม เราไม่กล้าเข้าใกล้ช้างเพราะว่าเราไม่เคยคุ้นนะครับ เราไม่เคยคุ้นกับช้างที่นี่นะครับผม ดูนะครับอันนี้ตัวเมียนะครับผม ตัวเมียก็หุ่นสวยๆนะครับ ช้างก็มีแต่สวยๆเลยนะครับ ผมช้างหุ่นดีนะครับที่นี่ เพราะว่าวิกฤตโควิดมานะครับ ก็เลยต้องผูกกับช้างเยอะนะครับแถวนี้ เป็นวิกฤต โควิดไม่มีงานนะครับ หนุ่มโลนะครับอีกเชือกนะครับผมช้างเชือกนี้ ไปดีนะครับ หล่อดีนะครับกำลังสวยเลย ครับเร็ว <laughs> ไม่กล้าเข้าใกล้ช้างเขาครับเพราะว่าเราไม่เคยรู้จัก ต่อนะครับวันนี้ ตัวเมียนะครับผม เมียนะครับ ไม่รู้จักชื่อช้างนะครับ บรรยากาศสวยนะครับดูเขาทำรถโคมให้นะครับ โคมให้ช้าง <coughs> นี่หนุ่มหล่ออีกเชือกนะครับ จะเป็นกระท่อมเป็นกระต๊อบกระต๊อบเป็น บรรยากาศวิวสวยดีนะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับทีมงานทองแท้ช้างบ้านทุ่งของเรานะครับกับท่านผู้ชมและ FC ทุกคนทุกท่านนะครับให้กำลังใจด้วยนะครับผม นี่ปางช้างมหาวัง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอำเภอไทรโยคนะครับผม ช้างที่นี่มีประมาณ30กว่าเชือกนะครับ ก็ไปผูกในป่าบ้างอะไรบ้างนะครับก็เหลืออยู่ ประมาณ10กว่าเชือกนะครับ จะเป็นช้างของ มาจากสุรินทร์ก็มาจากอยุธยานะครับมาจากชัยภูมินะครับผมช้างที่นี่ นะครับ นะครับ วิวที่นี่สวยนะครับยามเช้าๆอากาศพอดีนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนทุกท่านนะครับผม ครับทีมงานทองแท้นะครับตอนนี้ควานช้าง มหาวังได้ลงสับปะรดเกือบจะหมดแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่เป็นแม่น้ำนะครับผม แม่น้ำแคว น้ำแควครับ วิวที่นี่บรรยากาศที่นี่สุดยอดนะครับเพราะว่า จะมีน้ำนะครับแม่น้ำแควนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ขึ้นช้างนะครับเกยช้างนะครับผม เกยช้าง อาจจะนั่งช้างนะครับนั่งช้าง นั่งช้างแล้วก็ชม เข้าป่านะครับชมป่าชมดงแล้วก็เดิน ตามน้ำด้วยนะครับ นี่ดูนะครับ นี่จะเป็นแม่น้ำแควนะครับผม น้ำแคว สวยนะครับพื้นที่ตรงนี้ ที่ลงนะครับ ที่ลงแม่น้ำแคว โอ้แม่นี่ใหญ่ดีนะครับใหญ่สูงครับ แล้วก็จะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับ ท่านผู้ชมและ FC ทุกคนทุกท่านนะครับฝากให้กำลังใจกับทีมงานทองแท้ช้างบ้านทุ่งของเรานะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ